สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEUS Channel นะครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Slam Dunk ด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่จะพูดถึงจินสองนะครับ เป็นคลิปที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ แล้วมั้ง <laughs> อี พี เท่าไหร่ไม่รู้ สามหรือสี่แล้วนะ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมจะมาพูดถึงจินสองนะ อย่างที่บอกไปเป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยขอพูดถึงมันเยอะนิดนึงแล้วกันนะครับนะ ก็ใครไม่อยากฟังไม่เป็นไร <laughs> นะเพราะเพราะเพราะผมอยากพูด <laughs> นะผมค่อนข้างสนใจผมค่อนข้างสนใจนะครับ ก็วันนี้เป็นวันแรกที่เซิร์ฟไทยเปิดให้มีจับจองจินสองกันได้ ซึ่งก็มีบางท่านสอยจินสองมาเล่นแล้วนะ คนทำพอร้อยแล้วก็มีเห็นในเพจนะครับ ก็ก็ขอให้เล่นให้มีความสุขครับ ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เล่นดีนะ ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเกี่ยวเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการจัด comp ให้จินสองแล้วก็วิธีการป้องกันมันด้วยนะครับ จะแนะนำมาแนะนำวิธีการป้องกันมันด้วยสำหรับจินสองเนี่ยนะครับในการบล็อกเนี่ยไม่ได้ต่างจากตัว shooter อื่นๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการบล็อกในจังหวะที่กระโดดขาลอยนะครับ ไม่ใช่ชูตเร็วแต่อย่างใดก็เป็นชูตปกติธรรมดาก็รอเข้าขาลอยก่อนค่อยบล็อก อันนี้คือจังหวะบล็อกของจินสองไม่มีอะไรที่จะต้องแนะนำเยอะนะครับ แต่ว่าตำแหน่งในการบล็อกอาจจะยากนิดนึงเพราะจินสอง fade ค่อนข้างไกลนะครับ แต่ถามว่ามีตัวละครที่สามารถที่จะ anti จินสองได้ดีมีไหมมีเยอะนะครับ เพราะจินสองสุดท้ายแล้วในการทำแต้มมันก็เหมือนเหมือน shooter ตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตัว anti shooter มีหลายตัวนะครับ อย่างเช่นสกุระงิหนึ่งอ่าสกุระงิหนึ่งเนี่ยเป็นตัวละครที่วิ่งเร็ววิ่งไปรบกวนเก่งนะครับอ่าฮาเซฮาเซแน่แน่นอนนะเป็นตัวที่วิ่งเร็วบล็อกไกลบล็อกจากด้านหลังได้นะครับ คือไอ้จังหวะจังหวะย้อนของจีนแต่จังหวะย้อนชุดของจีนน่ะถ้าเป็นตัวละครที่บล็อกจากด้านหลังได้เนี่ยสามารถที่จะบล็อกได้นะเออแต่มันก็มีไม่กี่ตัวลิงป่าหนึ่งเนี่ยบล็อกจากด้านหลังได้เป็นต้นนะครับเออตัวที่พวกวิ่งเร็วๆกระโดดบล็อกได้หรือบล็อกเก่งๆโลนเทสึยะนะครับหรือแม้แต่พวกตัวรบกวนอะไรทั้งหลายนะครับ อี เค กามิพี่ดำชิโอซากิอะไรพวกนี้มันเป็นพวกตัวตัว anti ตัว shoot ทั้งหมดเลย ซึ่งเอามาใช้งานกับจินสองได้นะครับ ถึงผมจะพูดไปว่าตัวจินสองเป็นตัวที่แทบจะเออแทบจะเรียกได้ว่าถ้าเล่นเก่งหยุดไม่ได้นะครับ ซึ่งซึ่งเออจริงๆแล้วพอจบคลิปผมค่อนข้างที่จะกังวลเกี่ยวกับ text นี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมพูดไปว่าจินสองถ้าเล่นเก่งแทบจะหยุดไม่ได้นะครับ มันกลัวจะไปตีความหมายเป็นว่าตัวมันเองเอามาทำแต้มเน้นๆไม่ได้นะแต่ในความหมายของผมก็คือมันมันเป็นตัวที่ทำแต้มเก่งมากนะครับและดึงตัวจำเป็นที่จะต้องดึงจำเป็นที่ต้องมีตัวประกบมาซ้อนมันนะครับนั่นหมายความว่าตัวตัวมันเองอ่ะดึงตัวประกบเก่งนะครับมันก็เลยเป็น playmaker ที่จะส่งให้เพื่อนเล่นได้ง่ายนะครับในความหมายที่มันแทบจะหยุดไม่ได้คือความหมายนี้คือมันทั้งส่งเก่งทั้งเล่นเองเก่งนะครับไม่ได้หมายความว่ามันเล่นเองเพียวๆแล้วมันจะหยุดไม่ได้นะเป็นไปไม่ได้มันไม่มีตัวละครแบบนั้นในเกมนะครับเอออย่างเช่นตัวฟูจิมะสองเนี่ยนะครับผมณปัจจุบันในเซิร์ฟของจีนนะครับก็บอกเลยว่าโดนตบเป็นลูกเหมือนกันนะโดนโดนโบกเป็นขนุนเหมือนกันนะตัวฟูจิมะสองไม่ผมพูดไปแล้วในคลิปป้องกันฟูจิมะว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นตัวที่ไม่ได้ป้องกันยากอะไรขนาดนั้นนะครับคือถ้าชินกับมันมากๆเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะหายใจก็รู้แล้วว่าว่ามันจะทำอะไรต่อเพราะมันมี pattern การโยกค่อนข้างชัดเจนนะครับ มันแค่เร็วและไกลเฉยๆที่ผมบอกไปแต่ถ้าถามว่าถ้าให้ผมพูดนะถ้าไม่นับมิยางิสองผมก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าฟูจิมะสองน่าจะเป็นตัวที่โยกและเป็นตัวตัวที่โยกเก่งมากที่สุดในเกมนะผมก็ยังพูดเหมือนเดิมถึงแม้ปัจจุบันในจีนมันจะโดนบกเยอะก็แล้วตามก็ก็ตามแต่นะครับเพราะอย่างที่บอกไปว่ามันไม่มีตัวละครไหนที่ ไม่มีการป้องไม่สามารถป้องกันได้เลยขนาดมันไม่มีนะสุดท้ายแล้วทุกตัวเนี่ยนะครับ มันก็โดนโบกได้ง่ายหมดอืมมันก็มีวิธีการป้องกันหมดนะฮะเป็นต้นนะตัวจินสองก็ไม่เว้นนะครับตัวจินสองเนี่ย การจะเล่นเขาให้มีประสิทธิภาพได้ผมแนะนำว่าควรจะเล่นเป็น playmaker นะครับควรจะเล่นเป็น playmaker เหมือนมากิสองจริงๆตัวเขาคล้ายๆมิยามาสึมากกว่าแต่ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าอยากให้จินตภาพถึงมากิสองนะครับเล่นเหมือนกันเลยแล้ววิธีการจะดึงศักยภาพก็เหมือนกันนะก็คืออีกเอ่อการจะเล่น comp อ่ะกับมันตัวจินสองมากิสองเหมือนกันคืออีกตัวควรจะเป็นตัวที่ฉีกชูตได้รับบอลชูตเร็วอะไรแบบนี้เป็นต้นจะดึงศักยภาพได้ดีกว่านะครับ ตัวจินสองกับตัวมากิสองนะครับเหมือนกันเป็น playmaker ดึงตัวประกบแล้วส่งให้เพื่อนนะ สิ่งที่ต่างกันก็คือตัวมากิสองมันมีข้อเสียที่ทำให้เล่นยากเยอะอย่างเช่น เออตัวมันเองเนี่ยเน้นการทำแต้มใต้แป้นนะมันต้องมีจังหวะที่เลี้ยงบอลเสียเวลาเลี้ยงเข้าไปใต้แป้นนะครับแล้วมันจบได้หลายจังหวะจริงจบจังหวะหนึ่งจังหวะสองใช้ ulti จบจังหวะสามอะไรแบบเนี้ยมันได้หลายจังหวะจริงแต่ละจังหวะของมันแต่แต่ละจังหวะของมันอ่ะมันก็คืออยู่ใต้แป้นทั้งหมด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันช่วยๆกันซ้อนช่วยๆกันบล็อกมันก็โอเคนะ แล้วก็ในการที่ดึงตัวประกบเข้าใต้แป้นแล้วส่งออกมาข้างนอกมาให้เพื่อนชูตเนี่ย พื้นที่เล่นมันค่อนข้างตายตัวคือใต้แป้นส่งออกนอก เพราะฉะนั้นมันก็โซนอะไรช่วยๆกันมันก็มันก็ค่อนข้างที่พอจะกันได้ไม่ยากนะ แต่จินสองมันยากกว่าตรงที่ตัวมันเองมันดึงตัวประกบออกมานอกเส้นสามแต้ม นะพื้นที่ในการที่เพื่อนจะมีที่ว่างในแบบระยะห่างที่มันจะส่งให้เพื่อนเล่นได้ มันกว้างกว่า นึกออกไหมมันกว้างกว่า มันก็เลยเก่งกว่า มันคือมากี่สองที่เก่งกว่ามากี่สองผมบอกงี้ดีกว่านะครับเออถ้าไปย้อนดูสมัยผมรีวิวมากี่สองซึ่งผมก็เป็นคนแรกๆที่รีวิวนะไปย้อนดูได้ผมจะบอกเลยว่ามากี่สองเนี่ยเออผมไม่ได้เชียร์เท่าไหร่ ถ้าไปย้อนดูจะรู้เลยผมไม่ได้เชียร์เท่าไหร่นะครับ ผมก็บอกว่ามันก็มันมันไม่ได้เก่งเท่าที่ทุกคนคิด ซึ่งตอนนั้นผมโดนถล่มเหมือนกัน โดนด่าเยอะเหมือนกันนะครับว่า คือตอนนั้นทุกคนทุกคนในประเทศเชื่อหมด คือตัวมันยังไม่มานะ แต่พอผมไปบอกว่ามากี่สองมีจุดอ่อนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเหมาะจะเล่นเฉพาะทางนู่นนี่นั่นผมก็โดนด่าเยอะ เพราะตอนนั้นทุกคนเชื่อว่ามากี่สองจะมาเป็นเทพเจ้าแน่นอนอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผมก็ผมในคลิปผมก็บอกชัดเจนว่าไม่ใช่นะ ซึ่งแต่ตัวจินสองเนี่ยแตกต่าง ถ้าเป็นจินสองเนี่ยผมค่อนข้างเชียร์นะครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่าว่ามันคล้ายกันก็จริง ดึงตัวประกบแล้วส่งก็จริง แต่ว่ามัน พื้นที่การเล่นมันดีกว่านะครับ การแล้วการเฟดทำแต้ม การทำแต้มแต่ละจุดของมันอะไม่ว่าจะเฟดสามย้อนกลับไปชูตหรือแบบมุดเข้าไปชูตจังหวะหนึ่งจังหวะสองเนี่ย จุดทำแต้มของมันค่อนข้างห่างกัน นึกออกไหมทำแต้มแต่ละจุดของมันอ่ะมันห่างกันนะแต่มากี่สองไม่ว่าจะแบบทำแต้มกี่จังหวะก็แล้วแต่มันก็คืออยู่ใต้แป้นทั้งหมด ความต่างมันจะเกิดขึ้นตรงนี้นะมันทำให้จินสองมีประสิทธิภาพมากกว่านะเพราะฉะนั้นผมได้บอกไปแล้วว่าในการเล่นจินสองให้มีประสิทธิภาพจริงๆนะครับควรจะเล่นกับพวกตัวรับบอลชุดเร็วนะครับไม่ใช่เอาตัวมาสกรีนนะวันนี้ผมเริ่มเห็นแล้วว่ามีคนเล่นนะฮะตัวจินสองแล้วมีคนมาจัดคอมมาสกงสกรีนผมโอ้โหมองแล้วเฮ้ยมันไม่ได้จริงๆมันก็ได้แหละแต่มันเฮ้ย มันมันก็คับข้องใจเล็กน้อยนะผมก็เลยมาพูดในพื้นที่ของผมมาแนะนำในพื้นที่ของผมแล้วกันว่าจินสองจะมีประสิทธิภาพจะแสดงศักยภาพได้มากกว่านะครับถ้าไม่มีใครมาช่วย ยุ่งกับมันนะมันเล่นเองได้มันระยะโยกมันโยกเองได้ไม่ต้องมีใครมาสกรีนไม่ต้องไม่จำเป็นนะมันจะดีกว่าถ้า เออมีเพื่อนไปรอรับบอลอยู่ไกลๆรอรับบอลเล่นว่างๆนะครับเพราะฉะนั้นคอมที่เหมาะกับจินสองนะครับก็เหมือนมากี่สองคืออีกตัวควรจะเป็นตัวรับบอลชุดเร็วฉีกไปชูด ไปอยู่ไปหาพื้นที่ไกลๆรอชูดว่างๆกับอีกตัวหนึ่งก็ ต้องเป็นเซนเตอร์ที่ถ้าใช้ดีควรจะเป็นเซนเตอร์อยู่ใต้แป้นที่สามารถรับบอลชู้ตเร็วได้ alley-oop ได้อะไรเงี้ยพวกอาคางิสองแว่นแตกจุนสองอาคางิหนึ่งช้าไปนิดนึงโอเคครับหรืออะไรพวกนี้ไอ้พวกตัว alley-oop ได้ตัวรับบอลชู้ตเร็วอ่ะคือถ้ามันมีตัวรับบอลชู้ตเร็วทั้งใต้แป้นทั้งตัวที่ฉีกออกมาข้างนอกเนี่ยนะตัวจินสองเนี่ยเลือกได้เลยว่าจะยัดให้ตัวไหนใต้ว่าว่าตัวไหนว่างก็ยัดให้ตัวนั้นทำแต้มเร็วได้ทันทีนะเป็นต้นนะครับอันนี้ประสิทธิภาพมันจะเกิดได้ง่ายนะแล้วก็ถ้าฝั่งตรงข้ามประกบไม่แน่นจินสองมันก็ทำแต้มด้วยตัวเองถลุงกระจายนะครับ เออแต่ถ้าประกบแน่นนั่นหมายความว่าเพื่อนต้องว่างแน่นอนคนใดคนหนึ่งวิธีเล่นมันก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการประกบจินสองอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าผมแนะนำไปในคลิปที่แล้วแล้วว่าว่าต้องตั้งโซนยังไงนะครับ ซึ่งก็ตามนั้นแหละไม่มีอะไรนะเพียงแต่จะมาแนะนำเพิ่มเติมว่า มันมีตัวละครหลายๆตัวที่สามารถเอามาเอามาแล้วแบบไม่จำเป็นที่จะต้องซ้อนกันเยอะก็ได้แต่อย่างน้อยมันต้องซ้อนสองแน่นอนนะนะครับแต่มันมีตัวละครหลายตัวที่เอามาประกบจินสองได้มีประสิทธิภาพอย่างที่บอกไปซากุหนึ่งเนี่ยนะครับอาจจะไม่ต้องมาคอยเฝ้านะแต่คอยแบบ วิ่งเข้ามารบกวนตอนจินสองแบบย้อนเข้าไปชูตก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเป็นพวกบล็อกจากข้างหลังได้ลิงป่าหนึ่งกระโดดบล็อกจากข้างหลังได้อะไรพวกนี้เป็นต้นนะหรือว่าฮาเซกาวะที่บล็อกไกลอย่างเงี้ยเป็นต้นวิ่งเร็วบล็อกไกลนะครับเป็นต้นเออมันมันมีมันมีตัวมันมีตัวที่แก้ทางนะสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่ตัวละครที่ ไม่สามารถประกบได้มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าศักยภาพมันคือ มันคือไอ้ศักยภาพที่มันสูงเพราะมันส่งให้เพื่อนได้นี่แหละคือตัวมันเองบังคับต้องมาประกบอย่างน้อยๆสองคนนะครับบังคับมันบังคับต้องอย่างน้อยๆต้องสองคนน่ะนั่นหมายความว่าเพื่อนจะว่างนะเพราะฉะนั้นคนเออแนะนำว่าถ้าหากว่ามาเจอจินสองก็ควรจะที่จะต้องจัด comp นะครับเพื่อที่จะ anti มันนิดนึงนะครับเป็นพวกตัวที่ผมพูดพูดไปนะซากุหนึ่งลิงป่าหนึ่งซาฮาเซกาวะฮาเซกาวะตอนนี้เป็นตัวที่ฮิตมากในเซิร์ฟจีนนะครับเป็นตัวยอดฮิตเลยเล่นกันเยอะมากนะเพราะฮาเซกาวะมันบล็อกดีบล็อกไกลวิ่งเร็วมันเป็นตัวป้องกันที่ดีแล้วก็ฉวยโอกาสทำแต้มพอใช้ได้นะครับมันเป็นตัวที่ดีมากแล้วคนก็เล่นเยอะมากแต่เซิร์ฟไทยยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นะครับเซิร์ฟไทยยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นะซากุหนึ่งดีนะครับวิ่งเร็ววิ่งรบกวน shooter ดีนะครับ นะแต่เซิร์ฟไทยพอเห็นบ้างแล้วว่าเล่นซากุหนึ่งกันเยอะมากนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ไปไปบล็อกใต้แป้นเนาะ <laughs> นะครับซากุหนึ่งไม่ไม่ใช่ตัวละครที่เหมาะที่จะยืนใต้แป้นเป็นเซนเดี่ยวนะเออมันมีความสามารถในการวิ่งรบกวน shooter เงี้ยมันดีนะมันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วนะครับก็พูดคุยกันเรื่อยเปื่อยเกี่ยวกับจินสองประมาณนี้แล้วกันสั้นๆนะครับผมแล้วก็ เออมันจินสองมันก็มีความลับบางอย่างอยู่ซึ่งผมยังไม่พูดแล้วกันนะผมยังไม่พูดแล้วกันว่ามันแบบ cancel เอ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้พูดอะไรไปนะผมไม่ได้พูดอะไรไป เออมันมันมันมีเทคนิคอยู่แต่ผมยังไม่พูดครับ เพราะว่าเพราะว่าผมยังไม่ได้ตัวไง <laughs> ผมต้องเอามาเล่นก่อน <laughs> นะโอเคนะครับผมแล้วก็ หวังว่าคงเล่นเกมกันอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ